สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย วันนี้อยากจะมาพูดถึงตัว Cardano นะครับตัว ada นะที่เมื่อวันสองวันที่ผ่านมานั้นเนี่ยก็เกิด FUD ต่างๆเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งล่าสุดนั้นเนี่ยวันนี้ดูใน Twitter ของ IOHK นะก็เห็น IOHK นั้นเนี่ยออกมาทวิตนะครับจากทวิตตรงนี้นั้นเนี่ยก็เรียกว่าสร้างความมั่นใจให้กับ community ของตัว Cardano ได้มากเลยทีเดียวนะครับ ซึ่ง ทาง IOHK เนี่ยก็ได้ทวิตออกมานะบอกว่า Cardano เป็น Open Source นะเป็นตัว Proof of Stake นะเป็น Public Blockchain นะเป็น Blockchain สาธารณะสาธารณะนะครับซึ่งถูกสร้างขึ้นมาด้วยวิธีการ Peer Review Research นะด้วยการ ค้นคว้าแล้วก็วิจัยนะครับ แล้วก็ทุกๆอย่างที่พัฒนาสร้างขึ้นมาแล้วเนี่ยก็มีหลักฐานมีวิธีการต่างๆรองรับนะครับ ซึ่ง approach ตรงนี้หรือว่าวิธีการตรงนี้นั้นเนี่ยตรงนี้นั่นเนี่ยที่มีการสร้างโปรเจกต์ Cardano เกิดขึ้นนั้นเนี่ยก็ทำให้ตัว Cardano นั้นเนี่ยมีความแตกต่างนะจาก บล็อกเชนแพลตฟอร์มตัวอื่นๆนะครับ ซึ่งตรงนี้นั้นเนี่ยก็เป็นวิธีการวิธีปฏิบัตินะแล้วก็ไอเดียนะแนวคิดนะที่ สร้างนะตัว Cardano ขึ้นมานะครับ แล้วก็ตรงนี้นั้นเนี่ยก็ทำให้ตัว Cardano นะเป็นโปรเจกต์ที่มีความ secure นะมีความปลอดภัยนะมีความเป็น decentralized นะแล้วก็มีความเป็น scalable นะครับ ซึ่งจุดตรงนี้เองนั้นเนี่ยก็เป็นจุดขายหนึ่งนะของตัว Cardano ซึ่งผมคิดว่าก็น่าจะเป็นความ secure นะมี security นะครับ ซึ่งถ้าเรานึกถึงตัว blockchain อื่นๆนะอย่างเช่นตัว Ethereum นะตัว Ethereum นั้นเนี่ยเวลาคนนึกถึงการใช้งานแน่นอนก็นึกถึง adoption นะมีการยอมรับที่มากขึ้นนะมี ecosystem ที่ใหญ่นะมีการใช้งานจริงนะมี dApplication ต่างๆ ที่มารันบนตัวเครือข่ายของตัว Ethereum แล้วนะสำหรับตัว Solana นั้นเนี่ย ถ้ามองนะก็อาจจะเป็นมองในเรื่องของ transaction นะรองรับ transaction ที่ ที่เยอะได้นะสำหรับตัว Solana นะตัว Cardano เองนั้นเนี่ยก็ต้องมีจุดขายที่แตกต่างเหมือนกันนะครับ นอกจากจะมี scale ที่สามารถในอนาคตที่จะสามารถที่จะรองรับธุรกรรมได้มากขึ้นด้วยนั้นเนี่ยผมคิดว่าอย่างหนึ่งนะที่จะเป็นจุดขายของตัว Cardano คือเรื่องของ Secure นะครับเรื่องของเป็นบล็อกเชนนะที่มีความปลอดภัยนะ ซึ่งทาง IOHK นะก็ได้ทวิตออกมาด้วยนะว่า ตรงนี้นั้นเนี่ยก็มีจำนวน research ที่มากมายนะครับ ซึ่งตรงนี้เขาก็โชว์ให้เห็นนะว่า research ที่มีการ research มีการวิจัยนะมานั้นเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะก็แจกแจงให้ดูนะครับก็เริ่มตั้งแต่ช่วงที่ สร้างพื้นฐานนะให้กับตัว Cardano นะครับตอนนั้นเองนั้นเนี่ยก็มี การทำ research ในเรื่องของ เอ่อ Ouroboros นะครับซึ่งเป็นเทคโนโลยีนะที่เป็นเทคโนโลยีเป็น Proof of ของตัว Proof of Work Mechanism นะของตัว Cardano นะครับนี่ก็เป็นช่วงแรกๆนะที่มีการ research เกิดขึ้นนะก็เกิดขึ้นมาตั้งแต่ช่วงประมาณปี สองพันสิบเจ็ด นะจนถึงปัจจุบันนะครับมีหลายๆงานวิจัยเลยทีเดียวนะครับทั้งงานวิจัยที่มีการเผยแพร่ออกตูออกสู่สาธารณะนะครับแล้วก็เป็นงานวิจัยที่เกิดขึ้นภายในด้วยนะอันนี้ก็เป็นตัว research ในช่วงแรกๆนะครับหลังจากนั้นก็มีการ research นะในเรื่องของตัว Smart ฟีเจอร์ต่างๆนะที่จะมา support เรื่องของ Smart Contract นะบนตัวเครือข่ายของตัว Cardano อย่างเช่นตัว Marlowe นะ Marlowe ก็เป็นอีกฟีเจอร์ตัวหนึ่งนะที่จะช่วยนะครับให้คนที่อาจจะไม่ถนัดการเขียนโปรแกรมนะแต่อาจจะมีพื้นฐานอยู่บ้างนะครับแล้วก็อยากจะสร้างตัว financial contract นะบนบล็อกเชนของตัว Cardano นะก็สามารถที่จะใช้เครื่องมือนะตัว Marlowe นั้นเนี่ยมาสร้างได้นะซึ่งผมก็เคยพูดไปในช่องเหมือนกันนะสำหรับเครื่องมือตรงนี้นะครับซึ่งอันนี้ก็ถูก วิจัยและก็พัฒนามาด้วยเหมือนกันนะอันนี้ก็เป็นตัว ฟีเจอร์ต่างๆนะที่จะมาช่วยในการสร้างตัว Smart Contract นะบนเครือข่ายของตัว Cardano Blockchain อันนี้ก็มีงานวิจัยเกิดขึ้นมาเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัว โทเค็น Stablecoin แล้วก็ค่า fee ต่างๆเนี่ยก็มีการวิจัยเหมือนกันนะครับซึ่งอย่างตัว ดี เจ็ท เองเนี่ยซึ่งเป็นตัว Djed เองเนี่ยก็มีการวิจัยและพัฒนาเหมือนมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด แล้วนะ สำหรับตัว Stablecoin ตัว Djed นะครับแล้วก็ตัว Native Token ต่างๆนะที่สร้างบนตัวเครือข่ายของตัว Cardano นะก็มีการวิจัยและพัฒนามาเหมือนกันนะตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะซึ่งข้อมูลตรงนี้ก็โชว์ให้เห็นนะว่าพื้นฐานนะการสร้างขึ้นมาของตัว Cardano นั้นเนี่ยมีพื้นฐานที่เกิดมาจากการวิจัยและพัฒนาจริงๆนะครับร่วมกับทางมหาวิทยาลัยต่างๆด้วยนะนอกจากนั้นก็มีเรื่องของการสเกลนะครับการวิจัยในเรื่องของการสเกลนะอย่างเช่นพวก Proof of Stake Sidechain นะตัว Milkomeda นะก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะที่เป็น Sidechain ของตัว Cardano นะตัว Hydra นะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่จะเป็น Layer ทู นะครับที่จะมาช่วยสเกลนะให้กับตัว Cardano นะก็มีการวิจัยและพัฒนามาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด เป็นต้นมาเหมือนกันนะครับแล้วก็เว็บไซต์ของตัว IOHK นั้นเนี่ยเขาก็ มีให้ดาวน์โหลดนะงานวิจัยต่างๆที่ว่ามานี้นะครับให้ สาธารณะได้เข้าไปค้นคว้าไปดูนะครับใครมีข้อสงสัยอะไรอะไรยังไงเนี่ยในตัว paper ของเขาเนี่ยมีแม้กระทั่งอีเมลนะของนักวิจัยนะด้วยนะก็สามารถเมลไปสอบถามได้ด้วยนะครับ แล้วนั่นก็เป็น พื้นฐาน Fundamental นะ ของตัว Cardano นะที่เขาสร้างขึ้นมานะครับแล้วก็ในส่วนของ ในรอบหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมานั้นเนี่ยก็มีประเด็นในเรื่องของการ อัปเกรด node เวอร์ชันนะที่เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสามห้าจุดสาม นั่นเนี่ยว่าจริงๆแล้วเป็นการ ใช้ได้จริงหรือเปล่าจะมี bug หรือเปล่านะก็มีประเด็นกันอยู่นะแต่ว่าดูตัวเลขล่าสุดนะตัว node ต่างๆตอนนี้ก็มีการอัปเกรดนะเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสามห้าจุดสาม นั่นเนี่ยเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะเมื่อสองวันก่อนนั้นเนี่ยผมดูยังอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อวานอยู่ที่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้นะเนี่ยก็ขึ้นมาเป็น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วนะสำหรับ node เวอร์ชัน หนึ่งจุดสามห้าจุดสาม นะก็แสดงให้เห็นนะครับว่า Stake Pool Operator นะก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจนะที่จะ อัปเกรดเป็น node เวอร์ชันนี้นะครับซึ่ง milestone หลักของเราก็คืออยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะก็ จะทำให้มีการ hard fork บน mainnet ตัวบนบน mainnet เกิดขึ้นนะครับซึ่งแล้วก็สิ่งที่สิ่งที่สำคัญไปหลังจากที่จะมีการอัปเกรด node เวอร์ชันต่างๆไปแล้วนั้นเนี่ยก็คือ dApplication ต่างๆนะที่จะมาสร้างบนตัวเครือข่ายของตัว Cardano ที่จะต้องมีมากขึ้นนะครับซึ่งอันนี้คือสิ่งที่ developer นั้นรออยู่นะจริงๆก็รอ ส่วนหนึ่งก็รอในเรื่องของการการอัปเดต node ตรงนี้ด้วยนะครับซึ่งสิ่งที่เราอยากเห็นก็คือว่าเราอยากเห็น economic activity นะที่จะเกิดขึ้นนะบนตัวบล็อกเชนของตัว Cardano นะครับซึ่งนั่นก็จะสร้างมูลค่านะครับให้กับตัวบล็อกเชนนะของตัว Cardano มากขึ้นรวมถึงสะท้อนมาที่ตัวราคาของตัว ADA ด้วยนะไม่ว่าจะเป็น dApplication ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นตัว Decentralized Exchange นะตัว Wallet นะตัว DeFi Marketplace ต่างๆนะ Infrastructure ต่างๆนะอย่างเช่นตัว World Mobile Token นะก็เป็นหนึ่งใน Infrastructure นะที่ทำในเรื่องของ Telecom Decentralized นะที่ทำอยู่บนอยู่ในทวีปแอฟริกาอยู่ตอนนี้นะก็รันบนตัวเครือข่ายของตัว Cardano ตัว Launchpad ต่างๆนะซึ่งก็เป็น dApplication ตัวหนึ่งนะที่ช่วยนะในการที่จะให้โปรเจกต์ต่างๆเนี่ยมาระดมทุนได้นะเป็น Decentralized นะเป็นการระดมทุนแบบ Decentralized นะผ่านตัว dApplication ที่เป็น Launchpad ต่างๆนะตัว Metaverse นะ ตัว Gaming นะโดยเฉพาะ Gaming นั้นเนี่ยตลาดค่อนข้างใหญ่นะก็ตรงนี้ถ้าเกิดขึ้นบนตัวเครือข่ายของตัว Cardano นั้นเนี่ยผมคิดว่าก็จะสามารถที่จะสร้างมูลค่าให้กับตัว Cardano ได้เยอะเลยทีเดียวนะ ยังมีตัว Lending Borrowing Platform นะตัว Tool ตัว Explorer ต่างๆนะตัว Stablecoin นะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นส่วนประกอบสำคัญเลยนะที่จะเชื่อมโยงใน Ecosystem ต่างๆนะบนเครือข่ายของตัว Cardano เข้าด้วยกันได้นะตัว Identity Project นะตัว Payment นะไม่ว่าจะเป็น ada Pay นะตัว Cote เองเนี่ยก็จะสร้างระบบ Payment บนตัว ที่เป็น partner กับตัว Cardano ด้วยเหมือนกันนะครับ นะนี่ก็คือสิ่งต่างๆนะที่เราอยากจะเห็นนะครับ ให้เกิดขึ้นนะบนตัวเครือข่ายของตัว Cardano นะเพื่อที่จะสร้าง Economic Activity นะที่มากขึ้นนะบนตัวเครือข่ายของตัว Cardano นะและนอกจากโปรเจกต์ dApplication ต่างๆเหล่านี้นะเนี่ยก็ยังอยากจะเห็นนะ partner นะที่เป็น corporation ใหญ่ๆ บริษัทใหญ่ๆนะเนี่ยเข้ามาเป็น partner กับตัวโปรเจกต์ Cardano ด้วยนะเหมือนที่เกิดขึ้นนะกับโปรเจกต์อย่างเช่นตัว ตัว Matic นะตัว Polygon นะครับ แล้วก็ถ้าเราดูตัว block block capacity นะการรับข้อมูลนะครับของบล็อกตอนนี้เนี่ยก็บล็อกหนึ่งบล็อกนั้นเนี่ยก็รับข้อมูลได้ประมาณแปดสิบแปด กิโลไบต์นะซึ่งตามเส้นสีแดงตอนนี้แต่ว่าใช้จริงตอนนี้นั่นเนี่ยก็เรียกว่าใช้จริงนั้นเนี่ย หน้าตัวเลขล่าสุดก็ประมาณใช้จริงแค่ไม่ยังไม่ถึงครึ่งนะประมาณเกือบสามสิบกิกะไบต์นะ per block นะ block usage นะครับก็ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราอยากเห็นก็คือเราอยากเห็นการใช้ที่เพิ่มมากขึ้นนะนั่นก็เป็นสิ่งที่เรารออยู่นะที่จะรอ dApp แอปพลิเคชันต่างๆมา run นะแล้วก็จะได้เห็นการใช้งานบล็อกที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ในส่วนของโทเค็นต่างๆที่มา run บนตัว เครือข่ายของตัว Cardano นั้นเนี่ยก็มีโทเค็นมามิ้นบนตัวเครือข่ายของตัว Cardano ค่อนข้างเยอะแล้วนะถ้าดูตัวโปรเจกต์ต่างๆที่มา run บนตัวเครือข่ายของตัว Cardano ตอนนี้อันนี้เรียงตาม Market Cap นะก็จะมีเหรียญต่างๆตรงนี้นะครับ Stake เอ ดี เอ นะ ดาว เอ่อ Liquid ดาว Token นะ แอล คิว ตรงนี้นะ เอ่อ World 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 Mobile Token นะครับอันนี้เรียงตาม Market Cap นะอันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นเหมือน altcoin นะของตัว เอ ดี เอ นะของตัว Cardano นะ ที่รันบนเครือข่ายนะเรียงตาม Market Cap นะ ส่วนอันนี้ก็เป็นตัว Volume นะที่มีการเทรดนะตัว ตัวโทเค็นต่างๆนะที่รันบนตัวเครือข่ายของตัว Cardano นะ ตัวเยอะสุดก็เป็นตัว แอล คิว นะตัว Milk ตัว Dana นะตัว Mail ตัว ดับเบิลยู อาร์ ที นะตัว ซี ทรี ซี ทรี ก็เป็นตัว Chility นะก็ทำเรื่องของ Aloha นะ เอ่ออีกตัวหนึ่งนะบนเครือข่ายของตัว Cardano ทำคล้ายๆตัว Chainlink นะครับ แต่คิดว่าน่าจะผมคิดว่าน่าจะอีกนานนะกว่าจะเทียบชั้นกับตัว Chainlink ได้แต่ก็ ก็ก็คงจะมี target ลูกค้าของเขาอยู่นะว่าจะ target ไปที่ในส่วนไหนนะสำหรับตรงนี้นะ โอเคนะก็เป็นข้อมูลทั้งหมดนะที่ที่อยากจะเอามาโชว์วันนี้ซึ่งทาง IOHK นะก็ได้ออกมา ทวิตนะย้ำเตือนนะว่า Cardano นั้นเนี่ยมีรากฐานที่ค่อนข้างที่จะ แน่นนะครับมี fundamental ที่ค่อนข้างที่จะแน่นเหมือนกันเพราะว่าถูกสร้างมาด้วยการทำ peer review การทำ research นะและทุกอย่างที่สร้างขึ้นมานั้นเนี่ยมี evidence มีหลักฐานมีวิธีการนะที่ได้รับการวิจัยและพัฒนามาแล้วนะ โอเคนะคงเป็นข้อมูลนะสำหรับตัว เอ ดี เอ ที่ผมอยากจะมาแชร์วันนี้นะครับก็ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือว่าทางด้านการลงทุนนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะไปศึกษาเพิ่มเติมนะเกี่ยวกับงาน research ต่างๆนะของทาง IOHK ของทาง Project Cardano นะครับก็สามารถไปศึกษาได้นะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์นะครับ ตัวลิงก์ต่างๆที่ผมแชร์ไปในคลิปเมื่อกี้นั้นเนี่ยไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับก็สามารถไปดูเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับวันนี้คงมีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับอย่าลืมไปร่วมกลุ่ม Telegram นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนเป็นผู้สนับสนุนช่องนะก็สามารถกดเป็นผู้สนับสนุนช่องได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับสำหรับวันนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ